สิ่งที่ฉันฝัน สิ่งที่ฉันเฝ้ารอหรือสิ่งที่ฉันพอใจ สิ่งที่ฉันเห็น สิ่งที่ฉันสัมผัส สิ่งที่ฉันลิ้มลองหรือสิ่งที่ฉันทำไป จะต้องเป็นสิ่งนั้นที่ฉันต้องโด่งดังไกลแต่ไฉน ใครใครเห็นเป็นภาพลวงตา เป็นสิ่งที่สร้างพยายามให้เราห่างไกล สร้างความต่างๆกันไง ฉันเป็นจิตใจที่สดใสเสรีเสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปไม่ได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี TO BE NUMBER ONE ชีวิตสร้างให้ยาเสพติดให้โทษเราห่างไกล สามกองสามยุทธศาสตร์นั่นไง ฉันไม่ดีใจที่สดใสเสรี เสียงตบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี To be number one. เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ วาระพบ TO BE NUMBER ONE สุดหรรษา พวกเราเป็นตัวแทนเดินทางมา จากโรงเรียนธนาคารออมสินเอ่ย โรงเรียนธนาคารออมสินเทิดไทย น้อมใจประสานสามัคคี สร้างภูมิคุ้มกันชีวี เป็นคนเก่งและดีเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด สวัสดีค่ะ พวกเราคณะกรรมการชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนธนาคารออมสินรุ่นที่ 6 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพลอยนภัสบริบูรณ์พาณิชย์ประธานชมรมค่ะ
ดิฉันนางสาวกรนกคนไวยรองประธานชมรมค่ะ
ดิฉันนางสาวพิรดายุพินฝ่ายประชาสัมพันธ์ชมรมค่ะ
และดิฉันนางสาวสุพนิสาบุพิทักษ์เลขานุการชมรมค่ะ ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนธนาคารออมสินจัดตั้งขึ้นด้วยแรงศรัทธาในทูลกระหม่อมหญิง
อุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ที่พระองค์ทรงห่วงใยประชาชนเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด เป็นชมรมที่รวบรวมคนดี คนเก่ง และคนที่มีอุดมการณ์ที่จะสร้างกิจกรรมดีๆ
เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันค่ะ
โดยนักเรียนโรงเรียนธนาคารออมสินส่วนใหญ่มีพื้นที่อาศัยมาจากหลากหลายที่มา จึงมีความเสี่ยงต่อปัญหายาเสพติด พวกเราและทางโรงเรียนได้ตระหนักถึงปัญหาของยาเสพติด จึงได้น้อมนำพระปณิธานขึ้นมาจัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE ในปีพุทธศักราช 2559 ภายใต้คำขวัญ
เป็นหนึ่ง
โดยไม่พึ่งยาเสพติด
มีนักเรียนเข้าร่วมชมรมอย่างชัดเจน ในปีการศึกษา 2565 ชมรมของเรามีการปฏิบัติงานอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีสมาชิกในชมรม 1,445 คน โดยมีคณะครูและนักเรียนคิดเป็น 100% ค่ะ
โดยรณรงค์หาสมาชิกอย่างต่อเนื่องผ่านกิจกรรม ธนาคารออมสินร่วมใจรับน้องใหม่หัวใจ TO BE โดยเชิญชวนให้น้องๆที่เข้ามาใหม่ สมัครสมาชิกครบทุกคนค่ะ
มีทะเบียนสมาชิกเป็นปัจจุบัน
สามารถติดต่อสื่อสารได้ค่ะ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เรามีแผนระยะสั้น แผนระยะกลาง แผนระยะยาว รายวัน รายเดือน รายปี และมีแผนการจัดกิจกรรมทั้งสิ้น 20 กิจกรรม และ 4 โครงการหลักครอบคลุม 3 ยุทธศาสตร์ที่ทำตลอด
ปีการศึกษาค่ะ
โดยชมรมของเราคะดำเนินงานตามหลัก3ก3ยุทธศาสตร์ดังนี้ค่ะกที่ 1กกรรมการ
กกรรมการ
มีคณะกร กรรมการชมรมที่เข้มแข็ง 25 คนได้มาจากที่มีความรู้ความสามารถมีจิตอาสา โดยได้จัดกิจกรรม TO BE NUMBER ONE ร่วมใจสานสายใยจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เพื่อให้รุ่นพี่ได้ถ่ายทอดความรู้สู่รุ่นน้อง ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น คณะกรรมการมีวาระ1 ปีดำเนินงานโดยนักเรียนในโรงเรียนค่ะ
มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการออกเป็น 7 ฝ่าย ได้แก่ฝ่าย บริหารและเลขานุการ ฝ่ายจัดหาทุน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายรับเรื่องร้องทุกข์และสะสมดูแล ฝ่ายเพื่อใจสู่ TO BE NUMBER ONE ฝ่ายพัสดุและสวัสดิการ กำหนดหน้าที่อย่างชัดเจน คณะกรรมการมีการประชุมอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งไม่น้อยกว่า2ใน3มีการบันทึกการประชุมอย่าง ไม่มีการบันทึกมีขออภัยค่ะ มีการบันทึกการประชุมไว้อย่างชัดเจนค่ะ
โดยมีผู้ใหญ่ใจดีให้คำปรึกษาและการสนับสนุนชมรมของเรา โดยมีนายอำเภอ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรศาสนา สาธารณสุขอำเภอ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู และผู้ปกครองนักเรียนค่ะ
ส่งเสริม
สนับสนุน
นำพาไปสู่ความสำเร็จกที่2กกองทุน
กกองทุนก2นี้คือกองทุนมีเงินอุดหนุนจากทุกภาคส่วน สมาชิกจัดงานเชิญชวนคนที่ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงาน
เรามีการระดมทุนจากหลากหลายที่มา 3 ช่องทางหลักคือ 1. งบประมาณที่ได้รับจากการจัดสรรในโรงเรียน 2. การสนับสนุน
จากผู้ใหญ่ใจดี 3. การหาราย
ได้จากชมรมโดยมีการจัดจำหน่ายสินค้าเดือนละ1ครั้ง เช่น ผักปลอดสารพิษ ขนมอบและเบเกอรี่ ไข่ไก่จากโครงการสมาร์ทฟาร์ม และเห็ดนางฟ้าจากโครงการเกษตรพอเพียง และกิจกรรม
เปิดหมวกเล่นดนตรีร้องเพลง
เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากยาเสพติด
โดยชมรมของเรานะคะมียอดทั้งหมด 112,500 บาท ชมรมของเราได้เปิดบัญชีธนาคารออมสินชื่อชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนธนาคารออมสิน ปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือ 20,300 บาท โดยมีเหรัญญิกเป็นผู้ดูแลด้านเบิกจ่าย มีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายและเบียเบิกจ่ายกำหนดไว้อย่างชัดเจนค่ะ ถูกต้องโปร่งใส
สามารถตรวจสอบได้นะคะ
กที่ 3 กิจกรรม
กกิจกรรม กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนาน กิจกรรมนั้นทำให้เบิกบาน กิจกรรมสำราญและสามัคคี ยาเสพติดมันทำลายความสำเร็จ ยาเสพติดไม่ได้สนุกสนาน ยาเสพติดทำให้ไม่เบิกบาน ยาเสพติดทำลายความสามัคคี ชมรมของเราจัดกิจกรรม 3 ยุทธศาสตร์หลักดังนี้ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกที่สร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมของเราสร้างกระแสที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเพจชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนธนาคารออมสิน เพจโรงเรียนไลน์และเฟซบุ๊กกลุ่ม นอกจากนี้มีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดภายในชุมชน มีการอบรมจัดค่ายกิจกรรมต่อต้านยาเส เสพติดเป็นเวลาปีกด้วย
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจให้แก่เยาวชน ชมรมของเรามีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ค่ายเยาวชนแกนนำ TO BE NUMBER ONE TO BE วิถีพุทธ TO BE จิตอาสาตามความสนใจของสมาชิก กิจกรรม TO BE Smart Farm หัวใจพอเพียง เช่น การเลี้ยงไก่พันไข่ การเพาะเห็ดนางฟ้า การปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ
ชมรมของเรามีการจัดกิจกรรมเพื่อเปิดโอกาสให้กับสมาชิก กิจกรรมหลักของเราคือ ศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE โดยจัดกิจกรรมตามแนวคิด ประทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ โดยในแต่ละวันมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้
วันจันทร์กิจกรรมดนตรีศิลปะ วันอังคาร
กิจกรรมกีฬาสร้างสุข วันพุธ กิจกรรม TO BE วิถีพุทธ วันพฤหัสกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ วันศุกร์กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยจัดกิจกรรมในคาบชุมนุม กิจกรรมเวลาเรียนเพื่อเวลารู้
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยชมรมของเราได้ส่งตัวแทนนักเรียนแกนนำเข้าร่วมการอบรมค่ายพัฒนาสมาชิก TO BE NUMBER ONE ระดับจังหวัด เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการดำเนินงาน นอกจากนี้ชมรมของเรายังมีเครือข่ายจากโรงเรียนต่างๆ เช่น ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนบางสะพานวิทยา ชัยเกษมวิทยา ธงชัยวิทยา และวิทยาลัยการอาชีพบางสะพาน เพื่อให้สมาชิกในเครือข่ายได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำงานซึ่งกันและกัน อาจจะนำไปสู่การขยายผลและพัฒนาประสิทธิภาพในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืน
โครงการ TO BE NUMBER ONE ทำให้เรามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเด็กๆ สามารถคืนประโยชน์ให้กับสังคมได้ ด้วยความรู้ความสามารถที่ตัวเองมี และสิ่งที่ได้รับกลับคืนมาทางใจนั้น ยิ่งใหญ่มากกว่ารางวัลใดๆที่ได้รับ ที่สำคัญเด็กๆ สามารถเป็นต้นแบบที่ดี สร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่นำความรู้ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นทำให้เป็นสังคมที่ปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด ขอสนอง
พระปณิธานทูลกระหม่อม พวกเราพร้อมป้องกันและแก้ไข ธนาคารออมสินเราพร้อมร้อยดวงใจ สร้างเยาวชนไทยเป็นคนดี TO BE NUMBER ONE
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ